สวัสดีครับคุณพันธ์นะครับ วันนี้วันที่ 15 นะครับนะวันนี้ ตานตุงนะครับวันนี้มาทำบุญที่วัดครับซีกับมากับซีภรรยา แต่ว่าเป็นงานขนทรายนะครับมาได้ ไม่ได้ถ่ายทำ นะครับมากับภรรยา <laughs> ตานตุง New Normal อากาศไปแบบ ยุคโควิดนะครับ จองไว้ก่อนวะ <laughs> คนอาจจะไม่ค่อยไปเยอะนะครับเพราะว่าช่วงยุคโควิดนะครับเนาะ นะครับบรรยากาศรวมรอบ
น้ำแตกออกมา
มีสรงน้ำพระ
ปิดวาล์วกำหู ปิดแล้ว
นี่คือต้นตุงครับแต่ว่ามีการขนทราย กันขึ้นมานะฮะ
ใจนะพี่จ๋า พี่จ๋า เราเฮ้ยน้อยมาเฮ้ยใจนะ เราเฮ้ยน้อยมาเฮ้ยตัว น้ำจะปล่อย
เดี๋ยวเข้าไป ไหว้พระด้านใน วิหารก่อนนะครับ ทุกคนเข้ามาคือเราต้องใส่แมสนะครับ เดินเข้ามานี่ ใส่
ห่าง3 เมตรนะ
โธ่เจ๊กะโปเกวัด
6 คนนะนี่
<laughs> เนี่ยโปเกวัดครับ <laughs> อบตก็เป็นปกเวทก็เป็น นะ บรรยากาศ นะครับ เข้ามาทำบุญร่วมทำบุญ เป็นการทำบุญนะครับเพื่อรักษา ประเพณีดั้งเดิมไว้นะครับมาได้นี่นะครับ แต่ก็รักษาระยะห่างกันนะครับ ฮะ ไอ้นี่เพราะว่าใส่กันแก้วทั้งสาม ต้องถ่ายไว้นะครับเพราะว่าวันหน้าวันตาลูกหลานอาจจะมา
สวยดีมาให้ดี
บรรยากาศโดยรวมนะครับของการทำบุญ ในวันที่15เป็นวัน มงคลของปีใหม่เมืองนะครับ นี่นะ แต่ตามปกตินี่คนจะเยอะกว่านี้ นั่งกันยังเว้นระยะห่างกันนะครับ นะครับเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกนะครับ ครับผม นะครับมาใส่บาตร เป็นพิธีนะครับ อาจจะ วัดก็เข้าเหล้าก็ไม่กินนะครับ แต่ว่าวันดาวันนี้วัน บรรยากาศโดยรวม นะฮะ นี่ข้าวปลาประบ้านนะครับ
ของปอบ้าน
เป็นข้าวปลาประบ้าน
แล้วก็ถวายตามน้ำผูกแล้ว
จ้ะ
มียกไปที่ใจบ้านกำ
อ๋อ สาวน้อยสาวน้อยสาว
<laughs> ตัน
บรรยากาศโดยรวมกันทั่วไปนะครับตอนนี้ก็รอ ให้ไอการทำพิธี รอชาวบ้านนะครับจะมาใส่บาตรแล้วก็กลับก็ได้นะฮะ กับบรรยากาศวันนี้นะครับเพราะว่าเป็นไอยุคโควิดนะฮะก็เลยต้อง อันนี้หน่อยนะครับต้องเซฟตัวเก่าหน่อยนะฮะ บรรยากาศกันเลยแบบ คนไม่ค่อยเยอะนะครับตามปกตินี่ถ้าแบบมีโควิดนี่คนจะเยอะกว่านี้นะฮะ ตอนนี้เราการทำพิธีด้านในก่อนนะครับ พิธีช่วงเช้าวันนี้ก็จะมีการ สรงน้ำพระด้วยนะฮะ นี่ครับสรงน้ำพระแบบ New Normal ทิ้งระยะห่าง อันนี้เป็นพี่น้องไทยใหญ่นะครับอยู่หลังวัด ฮะในพิธีครับกำลังเริ่มครับ พิธีนะครับพิธีต่อไปก็เป็นการสรงน้ำพระนะครับหลังจากทำพิธี ในวัดเรียบร้อยแล้ว นะครับสรงน้ำพระ
เอาตกมาวางมาหนังเลยนี่
ปอหลวงครับปอหลวง สรงน้ำพระ นี่ครับ ประเพณีนะครับ
ไอ้อัดกันท่านพูดอ่ะ บอกเคยกับข้าเคยบอกเคย
นี่ครับ
บอกคนอื่นพร้อม บอกไว้ รักษาแม่นะอยู่เย็นเป็นสุขแบบนี้เป็นไทย แขนเนี่ย มันขวัญเงินเด้อ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองสาธุ ให้เจริญรุ่งเรืองเด้อ
เอาเลยเอาหมูคนเท่าก่อนเลย
อายุมั่น
เนี่ยครับบรรยากาศนะครับการรดน้ำดำหัวขอพรจากพระ หลังจาก
บุญรักษาเทวดาคุ้มครองให้เจริญรุ่งเรืองสา
ทำบุญวัน สงกรานต์เรียบร้อยแล้วนะครับ
นะ สาธุ
น่
บุญรักษาเทวดาคุ้มครองให้แม่สุขภาพแข็งแรงเป็นแม่สุแม่ภาคไปเยอะๆอายุมั่นขวัญยืนเด้อ
สีภรรยานะ
สาธุ
หมูมาอยู่แล้ว
เทวดารักษา ขอให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การเงินและการงานเด้อ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัย
อืม
บุญรักษาเทวดาคุ้มครองสาธุสาธุ
ต่อที่หุ่นบ้านหน้ามีหวงเสามี
บุญรักษาเทวดาคุ้มครองให้เจริญรุ่งเรืองในการเงินการงานเด้อ การ
เอาละครับพิธีการเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทำบุญตักบาตรรอบเช้านะครับ รอบเช้าพร้อมส่งน้ำพระเรียบร้อยนะฮะกับ การทำบุญปีใหม่ สงกรานต์นะครับของชาวบ้านบ้านห้วยมหินฝนก็ใช้ระบบ New Normal เหมือนกันนะครับแบบอยู่ ห่างกันแล้วก็มีแมสปิดจมูกทุกคนนะฮะ นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับครัวนายพันธ์นะครับของตัวนี้นะครับ ปะกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกับครัวนายพันธ์ครับผมสวัสดีครับ